รวมคำสัญญาที่ไม่เป็นจริงจากดาบพิฆาตอสูรค่ะ คลิปนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ช่วงนี้เนี่ย เลื่อนไปทางไหนก็เจอแต่อาจารย์โกโจจากมหาเวทผนึกมารนะคะ กับวลีสุดฮิตที่ยูจิถามว่า จารย์จารย์ถ้าจารย์สู้กับสุคุนะใครจะชนะ ซึ่งอาจารย์โกโจแกก็ตอบว่าของมันแน่อยู่แล้ว แค่สุคุนะกากาเดี๋ยวจารย์ตบมันโชว์ให้ดู จารย์ต้องชนะอยู่แล้ว
โหยหาความรักความเมตตา
นี่มันจกตากันอยากให้ลูกศิษย์สบายใจชัดๆ ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้ชัวร์ ข่อยสู้เจ้าบ่ได้ <laughs> โดยพอมานึกดูดีๆแล้วเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันพีซหรืออื่นๆอีกเนี่ย เน้นๆอีกคนก็จารย์จิไรยะจากนารูโตะนะคะ ในเรื่องต่างๆก็มักจะมีคนที่ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามนั้น จนกลายเป็นฉากดราม่าที่เอ้ยคนดูก็หมัดแล้ว พร้อมกับปาดน้ำตาที่ไหลซิบๆทำเอาคนอ่านคนดูอย่างเราๆเสียใจ เสียน้ำตาคนเขียนคนแต่งทำกันได้ลง และแน่นอนว่าในดาบพิฆาตอสูรเองก็มีหลายคำสัญญาเลยนะคะ ที่สัญญากันไว้แล้วสุดท้ายก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตุยไปก่อนจนกลายเป็นฉากเศร้าๆค่ะ วันนี้นะคะแอดหมวยอิงหรือน้องอิงคนดีคนเดิมคนนี้ เด็กฝึกงานเด็กข้างไข่ของพี่ BINGSU เออเกลียดคำนี้จังอะ <laughs> รับหน้าที่มาให้เสียงคลิปอีกเช่นเคยค่ะ กับรวมคำสัญญาที่ไม่เป็นจริงในดาบพิฆาตอสูรที่สะกิดหัวใจช่อง BINGSU ที่สุดค่ะ ถ้าพูดถึงคำสัญญาแล้วก็คำสัญญาที่โคตรเศร้าโคตรเจ็บจี๊ดเลย หนึ่งในนั้นหนีไม่พ้นคำสัญญาของยูชิโร่และคุณทามโยะแน่นอนค่ะ อย่างที่เพื่อนๆรู้ยูชิโร่เนี่ยเขาคลั่งรักคุณทามโยะมากๆนะคะ ยูชิโร่เคยบอกความรู้สึกของตัวเอง ออกไปต่อคุณทามโยะว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ แล้วมันก็ทำให้ตัวของเขารู้ว่าคุณทามโยะไม่สามารถลืมอดีตสามีและลูกที่ตัวเองกินไปตอนที่เป็นอสูรได้ค่ะ ยูชิโร่ทำได้เพียงแค่ขอให้คุณทามโยะสัญญา ชาตินี้ไม่เป็นไรค่ะ เธอยังไม่ลืมเขา เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้เราทั้งคู่ได้เป็นสามีภรรยากันนะตัวเธอ ซึ่งพอคุณทามโยะได้ยินเธอก็ยิ้มนะคะ พร้อมกับพยักหน้ารับอีกด้วย โดยคำสัญญาของทั้งคู่มันบ่งบอกว่าทั้งคู่เตรียมใจที่จะตาย ในศึกก่อนรุ่งสางหรือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเอาไว้แล้วค่ะ พอดูสิไอ้คนที่สู้ด้วยแต่ละคนมันโหดซะขนาดนั้น คนที่คิดว่าตัวเองจะรอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มั่นหน้าเกินไปแล้ว แล้วคุณทามโยะก็ได้เสียชีวิตลงด้วยการโดนอิตามุซันบีบหัวแตกโพล้นนะคะ แต่ในศึกนี้มันผิดแผนยูชิโร่เขาไม่ได้เสียชีวิตไปด้วยค่ะทำให้หลังจากนี้เขาใช้ชีวิตอย่างใจสลาย หมดหวังไปวันๆอยู่กับเจ้าแมวจัจจามารุ เพราะว่าโลกทั้งใบของเขาอย่างคุณทามาโยะได้จากเขาไปแล้วตลอดกาล ถึงขนาดที่ทันจิโร่ต้องพูดกับเขาว่า คุณยูชิโร่อย่าตายนะ มีเพียงแค่คุณยูชิโร่คนเดียวเท่านั้น จะสามารถจดจำคุณทามาโยะไปได้ตลอดกาล เพราะฉะนั้นขอร้องล่ะ ขอให้คุณยูชิโร่มีชีวิตอยู่ต่อไป ซึ่งนั่นเองนะคะที่ทำให้ยูชิโร่มีชีวิตอยู่จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกทันจิโร่ โดยไม่จบชีวิตตัวเองลง เพื่อที่จะจดจำคุณทามาโยะพร้อมกับวาดภาพของคุณทามาโยะออกมาใบแล้วใบเล่า เพื่อให้โลกได้เห็นถึงความงดงามของคุณทามาโยะค่ะ และก็เพื่อรอวันที่คุณทามาโยะจะกลับมาเกิดใหม่ แล้วใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ แต่วันนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริง มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย และยูชิโร่อาจจะต้องรอไปตลอดกาล ด้วยอายุขัยของอสูรที่ยาวนาน โดยที่ไม่มีคุณทามาโยะอีกเลย มีเพียงแค่ภาพวาดที่เขาวาดขึ้นอยู่ข้างกาย และเขาทำได้แค่เท่านั้นค่ะ เป็นไง เศร้าไหม ทีนี้มาต่อที่คำมั่นสัญญาระหว่างซาเนมิและเพื่อนคนสำคัญของเขาอย่างมาซาจิกะ ที่บอกว่าระหว่างเราสองคนเนี่ย ถ้าใครได้เป็นเสาหลักก่อน คนนั้นเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนที่แพ้ต้องเลี้ยงเนื้อวัวหม้อไฟแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอาให้ล่มจมมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถกันไปเลย โดยเรื่องทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าจะเล่าก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ คุเมโนะมาซาจิกะ คนที่เป็นทั้งศิษย์พี่ เพื่อนสนิท คู่แข่ง และอื่นๆอีกค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นทุกอย่างของซาเนมิจริงๆ แล้วก็เป็นปมฝังใจบาดลึกในใจของเขา ไม่แพ้การตายของครอบครัวเลยค่ะ เพราะมาซาจิกะเป็นคนที่พาซาเนมิออกมาจากมุมมืดที่สุดของชีวิตและหนทางที่โดดเดี่ยวแสนยากลำบากด้วยการพาซาเนมิมาทางที่ถูกที่ควร โดยใช้วิธีค่อยๆตีสนิท จนทำให้ซาเนมิในวัยเด็กเปิดใจทีละเล็กทีละน้อยค่ะ และเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหลายปี คล้ายๆกับแก๊งตัวเอกของเรื่องอย่างทันจิโร่ เซนิสึ อิโนสุเกะเลยค่ะ นึกดูว่าสามหน่อพวกนี้สนิทกันแค่ไหน ซาเนมิและมาซาจิกะก็สนิทกันแบบนั้นเลยนะคะ จริงๆ แล้วการได้เป็นเสาหลักเนี่ย มันเป็นความฝันของมาซาจิกะเขาค่ะ ซาเนมิตอนนั้นอยู่แบบสังกะตาย ไม่ได้มีความฝันอะไรเลย จนกระทั่งพวกเขาสองคนตะลอนปราบอสูรด้วยกันบ้าง แยกกันไปบ้าง จนเกือบจะได้เป็นเสาหลักด้วยกันทั้งคู่นะคะ ตรงจุดจุดนี้นี่เองที่มาซาจิกะพนันไว้ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดูไม่ดี ต้องบอกว่าสัญญากันเอาไว้กับซาเนมิอยู่สองเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งคือ ถ้าใครได้เป็นเสาหลักก่อน คนที่แพ้จะต้องเลี้ยงเนื้อวัวหม้อไฟชุดใหญ่ เอาให้บ้านล่มจมกันไปเลย และสัญญาเรื่องที่สองคือ หลังจากจบภารกิจนี้เรามาปะดาบกันหน่อย ไม่ได้ดวลฝีมือกันมานานแล้ว เรื่องนี้พี่นี้เคยเล่าไว้ในคลิปน้องพี่ที่รักนะคะ เดี๋ยวอิงตัดขึ้นมาสักหน่อยละกันค่ะ
ถ้าเสร็จภารกิจนี้เรามาปราดดาบฝึกกันหน่อย ทั้งหมด สองร้อยเจ็ด ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แพ้ สี่สิบสอง เสมอ หก ข้านำโด่งแล้วแฮะ มาซาจิกะพูด ก่อนที่ซานิมิจะโลกโลกสวนกลับไปว่า สลับกันต่างหากโว้ย ทุกวันนี้ทำไมแกถึงทำตัวไม่น่ารักเลยวะซานิมิ แถมสูงแซงหน้าข้าอีก นั่นก็เป็นเพราะว่าข้าจะได้เป็นเสาหลักก่อนแกไงล่ะ ซานิมิตอบ น้อยฝันไปเถอะ ในฐานะรุ่นพี่ข้าไม่มีวันยอมแพ้แกหรอก ข้าต่างหากที่จะเป็นเสาหลักและให้แกเลี้ยงเนื้อวัวหม้อไฟให้ได้ และยังไงซะ แข่งชนด้วงกวางข้าก็ยังชนะนำแกอยู่นะ พูดพล่ามอยู่ได้รีบๆเดินเข้าไอ้ศิษย์พี่งี่เง่า
แต่ฝันของพวกเขาก็ต้องสลายไป เมื่อมาซาจิกะตายซะก่อนจะได้เป็นเสาหลักค่ะ จากภารกิจนี้ที่กำลังไปทำเนี่ย ถ้าจัดการได้ทั้งคู่ก็จะได้เป็นเสาหลักนะคะ และในวันนั้นซาเนมิก็กลายมาเป็นเสาหลักแค่คนเดียว เพราะภารกิจนี้มาซาจิกะตายจากการปกป้องซาเนมิจนทำให้เขามีจังหวะจัดการกับอสูรข้างแรมได้ค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้มาซาจิกะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งเสาหลัก และไม่ได้มากินเนื้อวัวหม้อไฟกับซาเนมิโดยที่ไม่ได้มีใครเลี้ยง เนื่องจากทั้งคู่ได้เป็นเสาหลักเนาะ แค่ไปกินด้วยกันเฉยๆก็พอตามสัญญา ถ้ามาซาจิกะยังไม่ตาย พวกเขาคงกำลังดวลฝีมือ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างไม่รู้จบตามคำสัญญาค่ะใครที่อยากรู้เรื่องราวของทั้งคู่ จบคลิปนี้แล้วลองไปดูเรื่องเล่าน้องพี่ที่รักที่พี่นิกเคยทำเอาไว้นานแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ เอาละค่ะ ขยับมาที่ฝั่งอสูรกันบ้าง ชื่อของเขาตอนเป็นมนุษย์คือฮาคุจิ หรือชื่ออสูรอากาสะ โดยเขานะคะ เคยมีคำสัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารักค่ะ ผู้หญิงคนนั้นคือโคยุกิ ลูกสาวเจ้าของโรงฝึกศิลปะการต่อสู้โซริวนั่นเอง โคยุกิเธอขอให้เขาเป็นสามีของเธอและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ซึ่งฮาคุจิตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นเขาจะดีจริงๆหรอ เขาเคยเป็นอาชญากรของเอโดะเลยนะเว้ย แน่ใจเหรอที่เลือกเขาอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่ฮาคุจิหรืออากาสะก็รักเธอเหมือนกันนะคะ เขาจึงตอบตกลงว่าได้สิ พร้อมกับตั้งปณิธานให้คำสัญญาอย่างแน่วแน่ว่า เขาจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าใครและปกป้องโคโยกิที่มีร่างกายอ่อนแอไปตลอดชีวิตค่ะ พูดซะยาวเหยียดมันปากไปหน่อย สรุปก็คือ สัญญาว่าจะแต่งงานกัน และฮาคุจิจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อปกป้องโคยุกิไปตลอดชีวิตค่ะ โดยถ้ามันเป็นอย่างที่สัญญากันเอาไว้ คงไม่มาอยู่ในคลิปนี้หรอกใช่ไหม นั่นแหละค่ะ โคยุกิเสียชีวิตไปจากความอิจฉาริษยาของลูกชายโรงฝึกข้างๆ ที่ก็แอบชอบโคยุกิเหมือนกัน และไม่อยากเห็นฮาคุจิและโคยุกิใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไอ้หมอนี่จึงวางยาพิษในบ่อน้ำ ทำให้โคยุกิเสียชีวิตไปจนไม่ได้แต่งงานกันตามสัญญาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ฮาคุจิเขาก็โทษตัวเองมาโดยตลอดเลยนะคะว่า ตอนที่คนสำคัญตกอยู่ในอันตราย เขาไม่เคยที่จะอยู่เคียงข้างตรงนั้น เพื่อปกป้องคนสำคัญเลยสักครั้ง ทั้งๆที่เขาสัญญาไว้แล้วแท้ๆ สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่ลมปาก ทำอะไรไม่เคยจะสำเร็จสักอย่าง อากาสะคิดกับตัวเองแบบนี้ค่ะ จริงๆ อิงอยากเล่าเรื่องอาคาสะให้ละเอียดมากกว่านี้นะคะ แต่ด้านว่าจะทำคลิปที่มีชื่อว่าความรักของอสูรต่อค่ะ เพราะงั้นขออุบเนื้อหาละเอียดละเอียดของสองตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะคลิปนี้มันเป็นคลิปเกี่ยวกับคำสัญญาที่ไม่มีวันเป็นจริงเนาะ ขอโฟกัสที่คำสัญญาก่อน แล้วเพื่อนๆคิดว่าคำสัญญาไหนที่ไม่เป็นจริงในดาบพิฆาตอสูรที่เพื่อนๆรู้สึกปวดใจที่สุดก็ลองคอมเมนต์บอกอิงด้วยนะคะ จะตามไปอ่านทุกเมนต์เลยค่ะ จะเป็นเรื่องที่อิงเล่าในวันนี้ หรือเป็นเรื่องอื่นที่อิงไม่ได้เล่าก็ได้ จึงอันไหนลองคอมเมนต์บอกได้เลย และเสาหลักบิงซูในวันนี้ก็ต้องจบลงอีกเช่นเคย ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ น้องอิงต้องขอตัวลาไปก่อน บายจ้า